สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับลูกศิษย์ลูกหาเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนนะครับผสมกับผมนายชวลิตสุริยจันทร์นะครับ ในนามประธานมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนนะครับวันนี้ก็ได้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับวันนี้ ได้มา มี แนะนำบอกกล่าวนะครับเรื่องการ จะมีผ้าป่านะครับการกุศลนะครับเนื่องในว่าพิเศษนะครับในงาน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นผ้าป่าที่ว่าจะจัด ขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษนะครับช่วย ในเรื่องของการทำบุญนะครับให้เจ้าพ่อขุนช้างเรานะครับก็ขออนุญาตให้อาจารย์นะครับผอ.ดิษครับช่วยอธิบายแล้วก็ช่วยแนะนำนะครับให้ให้ศรัทธาทั้งหลายนะครับด้วยครับ จะได้เข้าใจนะครับแล้วบอกบุญกันต่อไปนะฮะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนิกามาบุญมี เจ้าชื่อเล่นกับผอ.บึง อดีตผอ.โรงเรียนเทศบาลจามเทวีลำพูนนะคะ ก็เป็นข้าราชการบำนาญมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ ก็ได้นับถือเจ้าพ่อกู่ช้าง และวันนี้ก็จะขอเชิญชวน ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ญาติพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้ จังหวัดลำพูนก็ดีต่างจังหวัดก็ดีที่เป็นเพื่อนของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งมูลนิธิของเราจะจัดผ้าป่าในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีที่เจ้าพ่อกู่ช้าง ถ้าท่านสนใจหรือจะมีจิตศรัทธาที่จะ ช่วยเป็นเจ้าภาพก็ จะได้เสนอชื่อและก็บอกบุญไปกับเพื่อนๆและญาติๆที่บ้านใกล้เรือนเคียงและก็ต่างจังหวัดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์อนันต์วงศ์ศรีใสนะครับปีนี้เป็นปีที่สองแล้วครับในการจัดผ้าป่าวันปิยมหาราช ก็ปีที่สอง ในการจัดหานะครับผู้มีบุญบารมีทุกท่านได้มาร่วมกันทำกิจกรรมวัตถุประสงค์คือเป็นลานบุญลานวัฒนธรรม เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมาจิตอาสามารวมกันเพื่อหาทุนทรัพย์นะครับแล้วก็มีการมอบนะครับเกียรติบัตร วุฒิบัตรตลอดจนถึงโล่สำหรับในการตั้งกองทุนขึ้นมาสำหรับปีที่แล้วนะครับก็ได้งบประมาณพอสมควรปีนี้ก็เป็นการ ช่วย นะอีกวาระหนึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มีพระคุณต่อผืนแผ่นดิน โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ เสด็จพ่อรอห้าเนี่ยนะครับ เลิกทาส เราก็มีความภาคภูมิใจในการเป็นลูกของท่าน จัดงานครั้งนี้ก็มีพิธีกรรมทางด้านศาสนา
ครับอย่าลืมนะครับงานพระป่าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นวาระพิเศษนะครับครับจะได้มีการทอดพระป่านะครับเวลา สิบหกจุดสามเก้า น.นะครับท่านทั้งหลายก็มีโอกาสนะครับที่ได้มาร่วมบุญก็เชิญนะครับเป็นสิ่งที่ดีถวายให้พ่อปู่กู่ช้างเรานะครับให้ขอ บารมีพ่อปู่กู่ช้างก็ให้ท่านปกป้องคุ้มครองทุกๆท่านเลยนะครับให้มีความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นยืนยาวนะครับปราศจากโรคาพยาธิแล้วก็อุบัติเหตุภัยทั้งหลายก็อย่าได้มีนะครับอย่าได้เกิดนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมงานวันวันที่ยี่สิบสามที่จะถึงนี้นะครับตุลาคมนะครับครับ ขอบคุณครับ